สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน หากพบว่าท่านเป็นคนง่ายๆยอมเสียเปรียบสักหน่อยก็ไม่เป็นไร ไม่ว่าท่านจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เพราะการที่เราไม่แสดงความจำนงออกมาว่าต้องการอะไร ทั้งที่ปัญหาไม่ได้มาจากตัวเรา แต่เกิดจากเขาต่างหาก ยิ่งเราไม่พูดเขายิ่งได้ใจ หากปล่อยไปเราจะเป็นฝ่ายเสียหายได้ ทางแก้ก็คือ ท่านต้องกล้าปฏิเสธเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง หากในชีวิตของท่านมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อย ท่านต้องเป็นคนเกิดวันพฤหัส วันศุกร์ วันจันทร์ และวันพุธ จริงหรือไม่ กรุณาคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม